เราเองหรือเปล่าที่เป็นคน toxic หลายๆคนนะคะอาจจะได้ยินกันมาตลอดเนาะเกี่ยวกับพฤติกรรมของคน toxic ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าคนรอบข้างหรือบางทีอาจจะเป็นคนในครอบครัวเนาะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เขามีพฤติกรรมที่ toxic นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอยู่ด้วยแล้วแบบว่าไม่ค่อยสบายใจเลยได้รับพลังงานลบต่างๆเนาะแต่เราเคยถามตัวเองกันหรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเราเองอาจจะเป็นคนที่ toxic สำหรับคนอื่นก็ได้ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คนะคะพฤติกรรมของคน toxic เนาะว่าคำว่าการที่เราเป็นคน toxic เนี่ยมันมีพฤติกรรมในลักษณะไหนบ้างนะคะอาจจะมีบางตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เราจะลองเอามาคิดดูได้ว่าอีนี่มันใช่เราหรือเปล่าหรือว่าเรากำลังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่านะคะและวิธีการรับมือนะคะเมื่อเราตระหนักได้แล้วว่าเราเนี่ยแหละเป็นคน toxic หรือเราก็มีความ toxic อยู่บ้างเหมือนกันนะคะลองมาดูกันว่าเราจะจัดการยังไงได้บ้างให้มันไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างหรือว่ากระทบกับความรู้สึกของตัวเองจนมากเกินไปเรามาดูในส่วนของพฤติกรรมของคน toxic แบบทั่วๆไปก่อนนะคะคน toxic มีพฤติกรรมยังไงบ้างนะคะอันนี้หลายๆคนก็อาจจะเคยพบเจอกันอยู่บ้างนะคะก็คือ 1 อาจจะเป็นคนที่พูดอะไรในแง่ลบตลอดเวลานะคะแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกลบนะคะอาจจะลามไปถึงการที่นินทาว่าร้ายคนอื่นนะคะลามไปถึงการที่อาจจะชอบพูดชักจูงคนอื่นแล้วก็ควบคุมกดขี่นะคะอาจจะใช้คำพูดที่ออกแนวกดขี่คนอื่นหรืออาจจะดูถูกอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นมากนักนะคะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะแล้วก็ไม่ยอมรับความผิดเนาะในการใช้ชีวิตในสังคมนะคะอาจจะมีเรื่องอะไรเนี่ยก็จะมองว่าตัวเองเนี่ยถูกเสมอคนอื่นผิดตลอดนะคะเอาเปรียบคนอื่นนะคะแล้วก็อาจจะมีการพูดหรือมีการกระทำที่อาจจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยเดือดร้อนได้นะคะมันอาจจะเป็นตั้งแต่พฤติกรรมเล็กๆนะคะหรือว่าลามไปจนถึงเป็นเรื่องใหญ่ๆนะคะอย่างเช่นการทำงานเป็นต้นเนาะทีนี้เนี่ยพฤติกรรม toxic ของชาวออฟฟิศหรือว่าคนที่ทำงานเนี่ยดูแล้วมีลักษณะยังไงบ้างนะคะหนึ่งคืออาจจะเป็นคนที่หลงตัวเองก็คือ feel แบบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนั่นแหละเนาะอาจจะหลงตัวเองหรือว่ามีอีโก้สูงจนแบบว่าไม่รับฟังความคิดเห็นของใครเลยนะคะแล้วก็ตัวเองถูกเสมอนะคะอาจจะเล่นใหญ่ไปจนถึงเรียกว่าเป็นการที่เราแบบเหมือนบ้าอำนาจอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเราเนี่ยได้เป็นหัวหน้าคนแล้วหรือว่าเป็น manager อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมี feel ที่แบบใช้อำนาจในการกดขี่คนอื่นนะคะแล้วก็ใจแคบไม่ฟังเหตุผลหรือว่าความคิดเห็นผู้อื่นนะคะหงุดหงิดนะคะมีพลังลบกับทุกๆเรื่องนะคะในบรรยากาศของที่ทำงานจนอาจจะลามไปเหมือนว่า ดูเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คือขี้โมโห ขี้หงุดหงิด แล้วก็ไปลงใส่คนอื่นนะคะ อาจจะทำให้ดู aggressive หรือว่าดูแบบโมโหร้ายเวลาทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ แล้วก็ไม่รักษาสัญญา ไม่รักษาคำพูดนะคะ ผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่มีความยืดหยุ่น หรือว่าไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ก็คือเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง หลักๆเนี่ยดูจาก definition หรือว่าความหมายของพฤติกรรม toxic เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเป็นหลัก แล้วก็ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นนะคะ ถ้าเป็นภาพรวมเนาะ ทีนี้เนี่ยมันผิดหรือเปล่าที่บางทีเนี่ยเราอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่มีพฤติกรรมแบบนั้น หรือมีความคิดแบบนั้นในบางเวลาเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็อยากให้เพื่อนๆลองนึกดูว่าเฮ้ยเราเคยมีโมเมนต์ที่เรามีการกระทำแบบนี้หรือเปล่า เราเคยไปแบบว่าพูดจาไม่ดีใส่คนอื่น หรือว่าพยายามพูดให้คนอื่นคิดอะไรในแง่ลบ พยายาม influence หรือว่าชักจูงคนอื่นให้มองไปในแบบที่เราคิดอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าถามในมุมมองของไพลินเนี่ยก็คิดว่ามันไม่ได้ผิด เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นมนุษย์เนาะ แล้วเราก็มีอารมณ์ความรู้สึก สถานการณ์บางอย่างที่เราเจอในชีวิตเนี่ย มันอาจจะทำให้เราหลีกเลี่ยงความคิดในแง่ลบไม่ได้นะคะ ถ้าเราเจอแต่ปัญหา เราเจอแต่สภาพแวดล้อมที่มันค่อนข้างเป็นลบเนี่ย ต่อให้เราเป็นคนคิดบวกแค่ไหนมันอาจจะมีบ้างแหละวันที่เราต้องมีความรู้สึกแบบลบบ้างนะคะ หรือว่าบางทีเราอาจจะอยากให้คนอื่นเข้าใจเรา เห็นอกเห็นใจเรา เราเลยพยายามชักจูงหรือว่าพยายามใช้ความคิดของเราเนี่ย influence คนอื่นว่าเฮ้ยฉันคิดแบบนี้มันควรต้องเป็นอย่างนี้สิแบบฉันเพราะว่าฉันทำแบบนี้ไงฉันก็เลยรู้สึกแบบนี้แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มไปกระทบคนอื่นในแง่ลบนะคะมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยอันเนี้ยก็มองว่าเป็นเรื่องที่ผิดแล้วนะคะทีนี้เนี่ยผลลัพธ์ในแง่ร้ายที่มันอาจจะลามมาในความ toxic ในที่ทำงานนะคะก็คือการทำงานร่วมกับคนที่มีความคิดในแง่ลบมากนะคะแล้วก็อาจจะเอาตัวเองเป็นใหญ่มากๆนะคะทำให้หลายๆ ครั้งเนี่ยเพื่อนร่วมงานอาจจะรู้สึกไม่สบายใจที่จะต้องพูดคุยเรื่องงานหรือว่าทำงานกับคนคนนี้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีความ toxic สุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์มันอาจจะเป็นว่า ทุกคนยังทำงานกับคุณในเรื่องของการทำงานปกติแต่เขาอาจจะ ไม่ได้อยากใกล้ชิดสนิทสนมหรือว่าไม่ได้อยากมีปฏิสัมพันธ์ด้วยในเรื่องอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องงานเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยยอมรับกับตัวเองได้หรือเปล่าในส่วนของผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะเรายอมรับได้หรือเปล่าที่เพื่อนเราจะตีตัวออกห่าง เรายอมรับได้หรือเปล่าที่คนในที่ทำงานเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อยากสุงสิงกับเรานอกเหนือจากเรื่องงานนะคะอยากจะให้มองถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเราเองมากกว่าถ้าเรานะคะอยากปรับตัวเราจะทำยังไงดีหรือว่าเราจะเริ่มยังไงดีนะคะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรา ต้องตระหนักรู้ก่อนนะว่าพฤติกรรมหรือว่าความรู้สึกที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ยแหละมันคือความ toxic ที่อาจจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่ามันคือความ toxic แล้วเราอยากจัดการกับมันหนึ่งเลยคือเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องลบมากๆเลยนะมันเป็นเรื่องไม่ดีนะคะให้เรารู้ตัวก่อนเนาะเราอาจจะยอมรับกับตัวเองได้ก่อนแล้วก็ปลงว่าเอ้ยจริงๆมันไม่แย่หรอกถ้าเราความรู้สึก toxic หรือว่าความรู้สึกในแง่ลบนะคะข้อดีคือเรารู้ตัวละกันข้อที่2ค่ะก็คือแทนที่เรารู้ตัวแล้วเนี่ยเราก็ลองปรับมุมมองบ้างนะคะใจเขาใจเราเรื่องอะไรลบๆที่เรามองอยู่หรือว่าคิดอยู่กับคนอื่นเนี่ยเราลองมองใจเขาใจเราเราอาจจะลองมานึกดูว่าเฮ้ยผลกระทบถ้าสมมติว่าเราไปนินทาคนนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะหรือว่าผลกระทบของการกระทำถ้าสมมติว่าเราไปวีนเหวี่ยงใส่คนอื่นไปเหวี่ยงใส่คนในทีมของเรานะคะผลกระทบมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอย่างน้อยๆเลยเนี่ยคิดเพื่อตัวเองนะคะเฮ้ยถ้าเราแสดงแบบนี้ออกไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราดูไม่ดีนะข้อต่อมาค่ะคือการรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองนะคะแน่นอนว่าเราเนี่ยทำผิดพลาดอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นในชีวิตหรือว่าการทำงานแต่ไม่ใช่ว่าเราไปโทษแต่คนอื่นอย่างเดียวนะคะโทษคนอื่นตลอดจนลืมมองตัวเองไปเลยว่าทำอะไรผิดพลาดไปบ้างหรือว่ามีอะไรที่เราทำได้ดีกว่านั้นบ้างนะคะแล้วก็ถ้าเราผิดเนี่ยเราควรจะเรียนรู้ที่จะขอโทษอย่างจริงใจนะคะหรือว่ายื่นอกแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำผิดต่อมาค่ะเป็นข้อที่แอบยากนิดหนึ่งเนาะก็คือการปล่อยวางความคิดในเชิงลบนะคะมันก็คงเหมือนเวลาที่เราเครียดอะไรบางอย่างแล้วเพื่อนบอกเราว่าแกอย่าคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่สิมันพูดง่ายแต่มันทำยากการที่เราไม่คิดลบก็เหมือนกันนะคะมันพูดได้แหละว่าอย่าคิดลบนะอย่าคิดลบนะคิดในแง่บวกมองในแง่บวกแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันทำยากมากๆเลยนะคะทุกคนแต่มันก็เป็นสิ่งที่ต้องพยายามทำอย่างน้อยๆเลยเนี่ยอย่างน้อยๆที่เราจะจมไปในความลบทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะมีบางส่วนที่นึกบวกขึ้นมาหรือว่าการแสดงออกบางอย่างที่เราอาจจะใจเย็นขึ้นหรือว่าไตร่ตรองมากขึ้นเรียกว่าคิดมากกว่า1ครั้งก่อนจะทำอะไรแบบนี้แล้วกันเนาะต่อมาค่ะคือเราเนี่ยต้องยึดถือเหตุและผลให้มันเอาชนะความรู้สึกของตัวเองเอาชนะความ toxic ของตัวเองนะคะโดยการที่พอมีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันอยากจะทำให้เราแบบต้องแสดงออกและในแบบเชิง toxic หรือว่าเชิง negative นะคะเราอาจจะลองฉุกใช้เหตุและผลก่อนที่จะแสดงพฤติกรรมอะไรบางอย่างก่อนนะคะอาจจะใช้การสื่อสารนะคะที่ตรงไปตรงมาแต่ว่าให้เกียรติและไม่ไปเหยียดคนอื่นไม่ได้ใช้คำพูดที่ดูถูกหรือว่าไม่ให้เกียรติคนอื่นนะคะต่อมาค่ะคือการที่เราเนี่ยสร้างขอบเขตให้กับตัวเองนะคะสร้างขอบเขตในที่นี้คือ บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นคน toxic หรือว่ามีความคิดในแง่ลบในเรื่องใดเรื่องหนึ่งตั้งแต่แรก แต่เราอาจจะได้รับอิทธิพลทางความคิดจากคนรอบข้างนะคะ หรือว่าเราเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันก่อให้เกิดความ toxic จริงๆเราอาจจะเป็นคนที่โอ้ย positive มากเลยนะคะ แต่เราอาจจะมีเพื่อนสนิทที่ เอาความคิดในแง่ลบมาใส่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 เราตลอดนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยเราอ่ะ มาแล้วเหมือนกัน toxic แล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตระหนักได้ว่าเราเริ่มแล้วที่เราเป็นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เรารับฟังเรื่องลักษณะนี้มากเกินไป เราถูก influence มากเกินไปนะคะ เราต้องรู้จักการสร้างขอบเขตให้กับตัวเองบ้างเนาะ step out ออกมาบ้างจากความคิดในแง่ลบเหล่านั้นใน topic เหล่านั้นที่มันทำให้เรารู้สึกขุ่นมัวนะคะ หรือว่ารู้สึกแบบอึมครึมนะคะ mood เราแบบแย่ไปหมด คืออาจจะขีดขอบเขตให้ตัวเองบ้าง แล้วก็ไปอยู่กับเรื่องที่มัน positive มากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะก็เมื่อเรารู้และเข้าใจความ toxic หรือเราอาจจะทำการกระทำอะไรบางอย่างที่มันแย่มากๆไปแล้วก็ได้นะคะ เราก็ อาจจะต้องมาเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและคนอื่นนะคะ ให้อภัยตัวเองถ้าเราเคยมีพฤติกรรม toxic หรือว่าพฤติกรรมแย่ๆใส่คนอื่น ให้อภัยตัวเองที่เราอาจจะทำให้ตัวเองเคยรู้สึกแบบแย่หรือว่ามองอะไรในแง่ลบมากๆ จนเราไม่มีความสุขนะคะ รวมถึงให้อภัยคนอื่นที่เรามองว่าเขาอะ toxic นะคะ มันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเนี่ยค่อยๆเอาความรู้สึกในแง่ลบอะออกไปได้ดีขึ้น แค่เข้าใจแล้วกันว่าเขาก็มนุษย์คนหนึ่ง เขาอาจจะเคยมีทำผิดพลาด เราจะได้เอาความคิดในแง่ลบอะออกมา เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเรายังยึดติดตลอด สุดท้ายมันก็กลับมาเป็นความ toxic ที่เรามามีให้กับตัวเองอยู่ดีนะคะ จากที่เล่าให้ฟังมาทั้งหมดนะคะไพลินรู้สึกว่าใจความสำคัญของการจัดการกับความ toxic ของตัวเองเนี่ยคือการที่เราเนี่ยตระหนักรู้แล้วก็รู้ทันอารมณ์ความคิดของตัวเองมากกว่าว่าสิ่งที่เรากำลังรู้สึกอยู่แล้วก็กำลังกระทำอยู่ตอนเนี้ยเอ้ยมันคือพฤติกรรมที่เรียกว่า toxic ว่ะนะคะ แล้วเราก็อาจจะลองมองดูต่อว่าเฮ้ยเราอยากทำยังไงต่อ เราอยากเปลี่ยนมันไหมนะคะ เรารับได้ไหมกับผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นกับเราและคนรอบข้างถ้าเรายังทำแบบนี้ต่อไป ซึ่งมันอาจจะ แย่ลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยให้คำตอบกับตัวเองได้ว่าเอ้ยเราไม่อยากจะเป็นคนแบบนั้นนะคะ เราอยากจะเป็นคนที่มีคนมองเราในแง่ดีนะคะ มีเพื่อนๆที่รักเรานะคะ มีคนที่อยู่กับเราแล้วสบายใจแล้วมีความสุขนะคะ ก็เชื่อว่าวิธีที่ไพลินได้มีแชร์ไปเนาะอาจจะมีหลาย ๆ วิธีที่สามารถนำไปปรับใช้แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็นจุดตั้งต้นในการจัดการความ toxic หรือว่าความรู้สึกลบพฤติกรรมลบ ๆ ที่เราชอบไปทำใส่คนอื่นเนี่ยคงมีบางวิธีที่เราสามารถนำไปใช้ได้บ้าง หรือว่าอาจจะทุกวิธีเลยก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตัวอย่างนะคะ หรือว่าประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคนที่ toxic หรือ ตัวเองเนี่ยแหละที่มีความ toxic แล้วแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราเจอกับอะไรบ้างแล้วผลกระทบมันเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะเกี่ยวกับประสบการณ์ความ toxic ของแต่ละคนเนาะเพราะว่าเราก็อยากอ่านประสบการณ์ของเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังรายการ Raise The Bar นะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะทุกวันจันทร์ค่ะ